ถ้าเพิ่นแล่นปลาลุงเอ้ยเนาะเปิดผ้าออกมาพอกับหลานน้อยเด้อเนาะ กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะ หากระตื่นสาวเงินก็ได้พี่น้องเอ้ย เออ ยูริผุนอ้าเตอเบิ่งเด้อบ๊ายบายเด้อผุน ชุดยอดชุดยอด หากระตื่นพี่น้องเอ้ยเป็นไข้แต่เช้าๆทั้งไข้ทั้งเจ็บท้อง พอดีทั้งเอ้ยใบไปตลาดน้ำพตู้ไปซื้อเครื่องเลย อยู่กับจอบยุดบัดนี้ลุกขึ้นลุกขึ้น โทนเออ สบายดีสบายดีนี่นี่ สบายดีเออ อยู่สบายดีดุ สบายดีเฮ้ยพี่ทั้งพี่ เออสบายดีสบายดี นี่นี่มาดิดน้ำมานี่พี่น้องเอ้ย
เอาไปเอาให้แล้วนี่
ไข่กินยา2-3ชุ่มหาก็ไข่นี่หาก็เหือทุ่มหมกบาทหนึ่ง ใช่ โอ้ยก้าวมาแต่โรงเรียนเลย เอาอย่าได้เกลียดกันก็ลูก พูนจอมยุทธนั่นแห้งคักนะมีบเลยพูน เห็นรถ <laughs> กองกีนแห่พอตู้มาเฮ็ดเทตอนนั้นยังบ่ได้เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่งใส่แล้วบัด
เจ็ดบาทนี่ เบิ่งแน่มันเข้าเบ้าบ่แล้ว มันเข้าบ่แล้วพุ่น ปุ้ม ดินโลดเปิดโอกาสให้ดิน คืออยากดินแท้เนาะเจเนาะ ดิน มานั่งน้ำเอื้อยพี่มานั่งน้ำเอื้อยพี่
กัน
พูน คักระบาดนี่ ขี้ดินขี้ดินไข่กลัวขี้ดินชายหน่อยหนึ่ง <laughs> ดินชายเม็ดน้อย
ตึกจากกันนะ
ดินโอด
เฮ้ย
ใช้กระบุรินเนี่ย
ลมเหรอ
เถินจอมยศดินขี้ดินแน่บัดนี้ปลาลุงเอ้ยอยู่กับช้ำชีย่องผุน แม่อยู่เพื่อนบ่อยู่ ของหน้าผลแล้วมันนี่บ่
แล้ว
ยังส่งคือเปียกนะ
เหี่ยวยักบ่
เหี่ยวส่งอายุนะ ยังเหี่ยวส่งบ่ลูก
โอ้ยหมอนี่ยังจะส่ง <laughs> แต่ป้าพาไปห้องน้ำแล้วบ่เหี่ยว
<laughs> เจ้าคือบ่บอกนะ หึ เหี่ยวแล
ปวดท้องป้วดท้องพาไปของหน้าแบบบนเหนียวอะไร
ว
ไปกั้นแบบนี้มาไว้บัดนี้
โพนโพ
นุ่งก็ไม่ได้เอามาแหละเนี่ย
เอา
<laughs>
อย่าปอนเข้ากันเลย โพน เจน อยู่ไปใส่เด้คือเหิงจักแม่ โต เจน คักแน่เนาะ อืม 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 โพน เจนคักบ่เจน คักบ่ เท่บ่
เอ้ยแกงที่ลูกถือกันได้ลูกเอ้ย
<coughs> โพนนี่กะ เบิดเด้ บ่เข้าสีลายจ้ะ <laughs> บ่เจน รูปปุ้ม ยายลุ่มปุ้ม จุ่มปุ้มพูนพู
พอได้ลูกกินได้นะ
คักบ่อยู่ คักบ่
อย่าแกงลูกถือกันลูกล่ะ
ถือกันเนี่ยค่ะ แกงลงต่ำๆแกงลงต่ำแกงเปาะเปาะใช่นี่เปาะใช่นี่ เออ เอออย่าแกงชุกนะ ถือกันนะบ่
ฮัลโหล
โอ้ ใช่ ในเชื่อตัวนะอยู่ โอ้
อาส่งเตยเด้อ ไปเด้อ้
<laughs> โอ ย
อามพามาซื้อขนมแต่ยังบ่เมื่ออยู่น่ะ
<laughs>
ยาวเลย
คักบ่อยู่ ซื้อขนมอยู่ดีน้ำน้องเลย
แม่น
ชวนให้อยู่ก็บ่อยู่ได้อค่ะเพิ่นมากับแม่เพิ่นกับพ่อ อยู่น้ำน้องนะอยู่ก็บ่อยู่ พูนน่ะใส่เสื้อเอง น้ำจิ
มอมแมมบ่เลย
น้ำจิบ่ อืม อืม จังนั้นแม่ใบมาได้นี่ จังนั้นป้าตัวมา
เห็นได้เลย
เออ อืมอย่าดึกเด้อ
ร้องเพลงร้องเพลงเห็นไหมเห็นไหมร้องเพลงดู
อืม อืม
เอามา
เพลงหยังน่ะ อ้ำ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  ผู้มึงในน้องนะ พุ่นน่ะมาไอ้ดิพุ่นน่ะ เจน แม่ใบมาแล้วแม่ใบมาแล้ว แม่ใบมาแล้วรถไฟ แม่โฮมมาเนาะ มาแล้วมาแล้วแม่ใบเอาเครื่องมาแล้ว
คนเลยเนาะ
คอนคอนคอน
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วคุณ
ส่งมาได้อาม่าทำได้ลูกเอ้ย มาแจกบ่
<laughs>
ไม่ส่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพูน แม่ใบมาแล้ว ชุดยอดชุดยอด
เยี่ยมบอก มาแล้ว
ดินรอดบอกกินกับพ่อ <laughs> พลอยรอด <laughs> เจ๊ในใบไม้ลูก มาแล้วมาแล้วใบมาแล้ว
ปวดเหนียวเหี่ยวเหนียวบ่แห้งปวดเหนียว
อืม เอาไปหาแม่บายไปบายมาเลยลูก เห็นบ่แม่นะเห็นบ่แม่แม่มาแล้ว
เหนียวแห้งเนี่ยเนาะ
เนี่ยห้องน้ำพู เนี่ยนี่ก็บ่เหี่ยวบ่ โอ้แม่บายมาแล้วเจนี่ ไปลูกไปลูกปะ
เมื่อบ่ยอมเมื่อไม่ดู
ไปย่างไปย่างไปน้ำแม่บายไปลูกปะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยสิเอาเจนี่สิอุ้มก็กินนี่ไปล้างก้นให้เพิ่นเพิ่นทายก็เมื่อย ลอยบ่กระตุนกระโตทั้งไข้ทั้งเจ็บท้อง เข้าห้องน้ำ7-8เทื่อ ทั้งเมื่อยทั้งดอทั้งไข้ไข้ก็วัดบาหลอดเบิ่ง80ปลายเนาะ88 89วัดเบิ่งบาหลอดไข้ขึ้น สูงอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อยซะมันก็ได้ ไปลูกปะ ลูกไปน้ำแม่บายปะ ไปน้ำแม่บายปะ ไปน้ำแม่ไปน้ำแม่ ไปน้ำแม่ ปุ๋ยบิวมาแล้ว บิวมาแล้วบิวมาแล้ว ป้าบิวได้ยังนี่ เป่าเป็นปุ้งนึงอันนี้ อ๋อระวังถึกตาน้องเด้อมันแสบได้เนี่ย มาได้นักเรียนหัวจุก จุกก้นหอยแล้วอ่ะนี่สบายดีปะลุงนี่ สบายดีพี่ ปุ๊บ สบายดี
ไปก่อน เดี๋ยวมาสิ
ไปบ่ใช่มันเกิดเลยกะ บอกกะสิบ่มีแฮงไงเด้อพี่น้องเมื่อยแฮงเนาะ ขายเครื่องก็จนบ่ได้ขายมันให้พี่นั่งขายสาวเงินทางก็ตื่น3 โมงนี่
ก็บอกไปแม่อยู่ ลืมอัดประตูซ้ำเมื่อกี้นี่ ให้แม่น้องลูกขาน้องเนี่ยตี้
ลงมาลงมาบ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นลูกผู้แม่วายอย่าพังนะไปบ่ขึ้นบ่ขึ้น อืม
ไปไหนน่ะ
อืม โอ้ยอ่อนเด้
ไปไหน ไปยัง ขึ้นรถบ่อนี่ ไหน
เบิ่งเขาซับไป
จับอ๋อแบตเบิด อ๋อแบตเบิดแล้ว
<laughs>
แบตเบิดแล้วเออแล้ว
ปะปะปะ ปะขนเครื่องปะลูกปะ เว้ยผู้ ผู้ เบิ่งน้องไงเด้อ ผู้ถือในเกิบนะเบี้ยว ไปไล่เครื่องไล่ของกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เบิ่งเครื่องก่อนเนาะว่าราคาเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีพบกันในคลิปหน้าเนาะเบิ่งเครื่องก่อน